เราจะมาแกะหัวเชื่อมติ๊กกันนะครับ จะดูว่าข้างใน เขาเรียกอะไรมั่ง หัวเชื่อมติ๊กมีหลายรุ่นนะครับ บางรุ่นก็จะอ่อนโค้งงอได้ บางรุ่นก็จะมีวาล์วบางรุ่นก็ไม่มีวาล์ว มารู้จักอย่างแรกนะครับ ลูกถ้วยกระเบื้องนะครับ ลูกถ้วยเซรามิกนะครับ เบอร์ห้าเบอร์หกเบอร์เจ็ดเบอร์แปดนะครับ เบอร์สี่นะครับเลือกใช้ตามความเหมาะสม ต่อไปก็ sleeve นอกนะครับ sleeve นอกหรือว่า collet body ขนาด สองจุดสี่ นะครับ ใช้ขนาดเดียวกับทางสเตน แล้วก็ sleeve ในหรือว่า collet tube นะครับ สองจุดสี่ เหมือนกัน ต่อไปก็ทางสเตน นี่ก็ สองจุดสี่ เหมือนกัน แล้วก็หางปลาหรือว่า long back cap นะครับ เวลาทางสเตนยาวๆเราก็ใช้หางปลายาว ทางสเตนสั้นก็ใช้หางปลาสั้น ทางสเตนก็ต้องรับให้แหลม นะครับ ถ้าไม่อยากรับบ่อยก็ หลายๆแท่งครับ เจีย รับรับไว้เป็น สิบสิบแท่งก็ได้ ไม่ต้องเจียบ่อยนะครับ
แมวตัวอยู่ที่บ้านไม่เห็นเป็นไรเลย